สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสว่างบ้านผือ ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง วันนี้พื้นที่ลาดเอียงแล้วก็ ภูเขานะครับ ฮะ บ่ได้ไปไสถ่ายคลิปอยู่นำหมู่นี้ล่ะ เร็วๆเร็วๆ เอาสิไปบ่นี่ เอา <laughs> หิวหิวข้าวหิวข้าว หาแม่ติล่ะ หาแม่ติล่ะเลาอยู่แถวนี้ล่ะ โอ้ย ชวนโลด เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งครับ <coughs> มื้อนี้ เวทีอยู่ข้างล่างนะครับ มันเป็นขี้ดินต่างระดับนะครับผม สูงประมาณ สี่ห้าเมตรเลยนะครับ ขึ้นมาจากพื้นอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่ข้างล่างก็จะเป็นหม้องจอดรถนะครับพี่น้อง ข้างบนก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่นะครับ แล้วก็เต็นท์ศิลปินบางส่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นรถครัวนะครับผม จะเป็นรถบัสรถลังต่างๆนะครับ จอดอยู่ข้างเทิง ข้างล่างก็จะเป็นเต็นท์ศิลปิน เต็นท์เอ่อบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หลังเวทีนะครับ ตอนนี้ทางเวทีเราก็ใกล้สิแล้วเสร็จแล้วนะครับผม เหลือแต่ อ่า จอ แอล อี ดี คานหน้านะครับ พื้นที่การแสดงเรามื้อนี้นะครับผม เวทีหันหน้าเข้าศาลานะครับ หันเฉียงๆนะครับ หันเฉียงๆเข้าศาลาเข้าโบสถ์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ร้านขายของนะครับของเล่น เด็กๆนะครับ พู้นก็สิเป็นประตูโค้งวัดนะครับออกไปข้างนอก ประตูโค้งวัดแล้วก็ หนองน้ำ อีกประตูโค้งหนึ่งก็อยู่เฉียงๆทางนี้นะครับหลังโบสถ์ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับผม อึ๊บอึ๊บ <coughs> มันกำลังสิกาง เครื่องเสียงนะครับ รถ ขนตู้ลำโพงนะครับผม ใช้ระบบ ไฮดรอลิกนะครับ เราใช้มาหลายฤดูกาลแล้วนะครับรถรถลำโพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้พี่น้องก็มา ปูเสื่อจองพื้นที่หลายท่านแล้วนะครับหลายผืนแล้ว ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ แต่ว่าเวที ติดจอใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ลงไฟก็จะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีทางหน้าเวทีกะ พื้นที่ ค่อยๆจักหน่อยนะครับพี่น้องเวทีก็จะอยู่สูงแน่นะครับ หันหน้างุ้มลง ตารางจักหน่อยนะครับ พี่น้องก็แนมขึ้นมา สบายสบายแต่ว่าหลังเวทีนั่นเป็นภูเขานะครับ นี่พาพี่น้องเบิ่งระบบ ไฮดรอลิก การ ตั้งลำโพงนะครับผม
ลูกสาวรับใจ ลูกสาวคือหัวล้านนะ
ครับ ได้ระดับแล้วเพิ่นก็สิกางออกครับพี่น้อง ยามเก็บเพิ่นก็สิพับไว้คือเก่านะครับ อ่า หลังคาก็ปิดลงมึบ เป็นระบบแบบนี้นะครับผม หาขามาห้องเสร็จเรียบร้อยนะครับ พ่อคำมอดมาแล้ว ไป
เมเจอร์ทั้งหมดเลย โอ้ยมาเปิดเพลงเลย จบข่าวครับจบข่าว
งานมื้อนี้ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับ
ของแซ่บหลาย
เออ ของขาย ของขาย ของกิน ของขายหลาย สวัสดีครับ ไปทางใดนี่ เอาแล้วคือย่างใส่จังหวะเพลงเท่ นี่ เฮ้ย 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 นี่ นี่ <coughs> ไปเบิ่งก่อน ปลากระป๋องเบิดแล้วบ่วะ สอยดาว เอาโชค ยี่สิบห้าบาท โอ้โห เพิ่นบ่ทันได้เปิดบ่นี่
เปิดแล้วดิ
เอาของคือยังคือเก่าอยู่ โอ้
เอามันอยู่วัดฝั่งใดนี่
เอาบ่รู้แล้ว เสิร์ชเบิ่ง เสิร์ชเบิ่ง โอ้โห เป็นตามาคักครับพี่น้อง ร้านค้าของขายเยอะมากนะครับของเล่นก็หลายนะครับ
ไปออกฝั่งพู้นบ่มันจั่งสิใกล้
ออกฝั่งใด
คันออกนี่
นี่เด้ หม้องนี้ก็แม่น นี่ แม่ว่าย่างออกไปมันจะเป็นร้านกาแฟบ่ทางนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ งานคืนนี้ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน มาเด้อพี่น้องเด้อครับ ผู้ใดอยู่ใกล้บ่มาถือว่าพลาดนะครับ งานมื้อแลงนะครับ สถานที่ดีมากเลย วัดห้องน้ำสะอาดสะอ้าน ทุกอย่างดีเบิดครับผม ของขายของกินเยอะแยะมากมาย ของเล่นเด็กน้อยก็มีนะครับ พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวนะครับ สไลเดอร์ชิงช้าสวรรค์ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ <coughs> พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่า ในงานนะครับ หลังเวที หน้างานนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยตอนนี้ก็ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเปี๊ยกลำเพลิน Official สวัสดีครับ
เราต้องเบิ่ง
บ่